คุณสวัสดี
เดี๋ยว เอากระดาษไปแบ่งเลยเร็ว
เฮ้ยมันนี่มันนี่ ได้ค่ะพี่
ได้
มีซองใหญ่แล้วมีซองใหญ่
เด็กที่เริ่ม ได้หรือได้ที่กับคนชัยนะครับ
ทำไมครูต้องใหญ่
คือ
เอ๊ะ
ใช่
บอส นิวลง
สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีตอนนี้ผมไม่เขียนเราไม่เรียกแน่นอนละน้ำ
นี่เห็นไหม
เรียกอะไร โอ้ โอ้อะไรนะเรียนแล้วไม่ผ่าน
แต่เธอไม่เคย
รักกันเลย
ไม่แกะสีน้ำตาลออกง่ายหรอ
แค่ไป
เติมลงไป บ้าดิ
เรือแบบกัน
อะไรวะ
เลย
เข้าใจ
โอ้
ร้ายอ่ะ
เราเข้าไปเลยดี ไม่มีออกมาลองที่ตอนนะใส่เลยเหรอ เราไม่ได้ที่เดี๋ยวเราจะที่เดินลองที่กินกับเขาเลย
ก่อน แล้วมัน
Thank you อันนี้ตี 1:15หรือเปล่าขนมปังนะครับอันนี้ตี 1:15หรือเปล่าขนมปังทำกินแล้วได้เลย
ลูกชิ้นหมูกินได้ปะ
รู้ได้ไงที่มันมีแป้งมันมีแป้ง
เร็วดีเนาะ
ขอตั้งนาฬิกาไว้
ไม่ใช่หมูจะอ้วนรู้หมดอะรู้แล้วเวลาไหนมาอย่าดีกว่าไม่
ผ่านของนาฬิกา
หนาวอ่ะ หนูอยู่บ้านนี้หนูหนาว
เด็กโตเลย เป็นไข้หรือเปล่า เป็นไข้หรือเปล่า
หนูไม่รู้ว่าเป็นไข้มันเป็นยังไง ถ้าหนูว่าสร้างตัวในวีอ่ะ มันเป็นแบบที่ไม่เหมือนคนมันจะเป็นการแบบเอามาแลกกัน ไม่ใช่มันจะเป็นแบบกาลเทศะที่แบบเหมือนลบหลู่ครูอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ อะไรไม่ สร้างอะไรสร้างอะไร
เอาแล้ว
สร้างกำหนดเองอะไรเองเป็นยังไงก็ได้เลยอ๋อมีเกมนี้เขาเล่นเกมนี้
เขาคือสองคนที่ต้องสอนหนูด้วยค่ะคนเลยกินได้
นะคือเล่นที่
ที่มันหวาน
เล่นที่เลยเราจะใส่
อะไร
ที่พ่อละแต่กินได้ลูกชิ้นแล้วแบบ
พี่กินเหมือนกัน
เลยคนเลยมาตีนิดมา โบลิ่งอะไรนะ
ไม่กล้าสร้างครูกลัวครูบอก
รู้แหละแค่ร้องเพลงถึงครูพรุ่งนี้ก็คงจะโดนด่าแล้วล่ะ
กินก่อนนอนด้วยนะบาร์กี้ I love you I love you สวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย
ได้ แล้วแฟนใครเลยก็เนี่ย
เดี๋ยวไปแปรงฟัน
ดีมากเลยเดี๋ยวฟันผุ
เราต้อง รักษาสุขภาพร่างกาย ผิวพรรณและหน้าตา
ใช่